ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พี่น้องนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาหว่านปุ๋ยใส่นาข้าวนะครับ นะครับ ข้าวเหนียวสันป่าตองหนึ่งครับพี่น้องนะครับ พื้นที่นาสิบไร่นะครับนะครับ นะครับ พื้นที่นาสิบไร่อายุข้าว หกสิบวันครับพี่น้องสองเดือนนะครับ เป็นการใส่ปุ๋ยรอบที่สองนะครับ พี่น้องรอบแรกก็ใส่ ปุ๋ยยูเรียสี่หกศูนย์ศูนย์ครับพี่น้องนะครับ รอบที่สองนะครับก็ใส่ นะครับสี่หกศูนย์ศูนย์ด้วยกันครับพี่น้องนะครับ รอบที่รอบที่สามแล้วก็ที่ใส่ นะครับ ปุ๋ยรับรวงนะครับ พี่น้อง ปุ๋ยรับรวงที่ใส่สูตรสิบห้าห้ายี่ห้าครับพี่น้องนะครับ นะครับ พี่น้องพี่น้องเบิ้งนะครับ ปุ๋ย ยูเรียนะครับสี่หกศูนย์ศูนย์ครับพี่น้องนะครับ นะครับ ปุ๋ยยูเรียเป็นสารสังเคราะห์ขึ้นนะพี่น้องนะครับนะครับ จาก นะครับ อุตสาหกรรม เคมีนะครับ ก็คือการผลิต กลั่นและกลั่นปิโตรเลียมครับพี่น้องนะครับ ยูเรียก็มีสูตรทางนะครับเคมีว่า ซี โอ นะครับ วงเล็บ เอ็น เอช สอง แล้วก็ วงเล็บปิด นะครับสองครับพี่น้องนะครับ เป็นสูตรทางเคมีนะครับ ซี โอ สอง วงเล็บ เอ็น เอช สอง วงเล็บ แล้วก็สองครับพี่น้องนะครับ นะครับ เกิดจากการทำปฏิกิริยากันของ แอมโมเนียนะครับ กับคาร์บอนไดออกไซด์พี่น้องแอมโมเนียก็เกิดจากการทำปฏิกิริยากันของ ไฮโดรเจนกับไนโตรเจนครับพี่น้องคาร์บอนไดออกไซด์ก็เกิดการทำปฏิกิริยาของ นะครับ ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เอาไปผ่านกัน นะครับสเปรย์น้ำครับพี่น้องนะครับเนี่ยเป็น เป็นสารสังเคราะห์ขึ้นครับพี่น้องนะครับ ยูเรียเองก็เป็นนะครับรากศัพท์มาจากภาษากรีกครับพี่น้องนะครับ ภาษากรีก มีความหมายว่าปัสสาวะครับพี่น้องนะครับ ปัสสาวะคนเรานี่ นะครับ ร้อยส่วนเนี่ยเพิ่นว่าที่เป็นน้ำประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องแล้วก็เป็นยูเรีย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็น นะครับกรด นะครับเป็นกรด ยูริกครับพี่น้องนะครับกรดยูริกนะครับ เราจะมีแร่ธาตุพวก นะครับ ฟอสเฟตพวกโซโซเดียมแร่ธาตุตัวอื่นครับพี่น้องนะครับ นะครับ แต่ว่าส่วนที่เป็น อ่าเป็นยูเรียเองมีอยู่ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องนะครับนี่ครับพี่น้องนะครับ นะครับ ตอนนี้ข้าวก็อายุ นะครับหกสิบวันแล้วพี่น้องนะครับ แล้วก็เตรียม เตรียมใส่ปุ๋ยรับรวงตอนข้าวอายุเจ็ดสิบห้ามื้อครับพี่น้องเจ็ดสิบห้าวันนะครับ พอดีมันขาดน้ำพี่น้องจริงแล้วมันต้องมันต้องได้ใส่ นะครับ ปุ๋ยก้อนหนานี่พี่น้องพอดี นะครับเขื่อนนนขวาวพึ่งนะครับ เพิ่งสิปล่อยน้ำพี่น้องนะครับ ปล่อยน้ำกำหนดการที่ทราบมาเพิ่นจะปล่อยน้ำลงลำน้ำพรมนะครับ พี่น้องช่วงวันที่ นะครับเจ็ดถึงสิบเก้าครับพี่น้องนะครับ เจ็ดถึงสิบเก้านะครับ เหลืออีกประมาณหกมื้อนะพี่น้องเคลื่อนที่ ปิดน้ำครับพี่น้องนะครับน้ำมันแห้งหลายเวลาสูบน้ำ ใส่เข่ามันก็เลยนานทั่วน้ำเต็มพี่น้องนะครับนี่ นะครับ มาดึงน้ำใส่เข่าอยู่สองมือสองคืนครับพี่น้องนะครับ แปลงนี้สิบไร่นะครับ แปลงข้างล่างก็ แปดไร่พี่น้องแล้วก็มีแปลงติดบ้านอีกแปลงหนึ่งนะครับหว่าน ข้าวสันปะตองหนึ่งนะครับซื้อข้าวถุงมาหว่านไว้ทำพันธุ์ครับพี่น้องนะครับ พี่น้องดูดิครับนี่ ข้าวสันป่าตองหนึ่งนะครับ ดูจากลำต้น นะครับ การเจริญเติบโตโตความแน่นหนาพี่น้องครับนี่นะครับ ความแน่นหนานะครับ นะครับเดี๋ยวเดินดู บรรยากาศรอบๆแปลงนาพี่น้องนะครับ ดึงน้ำสองมือครับพี่น้องนะครับ ดึงน้ำสองมือนะครับ นะครับ เนื่องจากว่านะครับ มันแห้งพี่น้องน้ำมันขาดในแปลงนาเฮานะครับ พอน้ำมันแห้งปุ๊บเนี่ยพี่น้องบ่ได้มีน้ำเติมไว้ นะครับ ต่อเนื่องนะพี่น้องนะครับทำให้เวลาสูบน้ำนี่ นะครับ น้ำมันก็จะซึมลงพื้นดินกว่าที่เขาจะอยู่ตัวนะพี่น้องนะครับ กว่าที่เขาจะอยู่ตัวนะครับ ก็โดนพี่น้องครับนี่เห็นไหมครับนี่ แปลงขวามือนี่หว่านปุ๋ยไปแล้วพี่น้องนะครับ หว่านปุ๋ยปุ๋ยไปแล้ว ประมาณสามสี่มื้อนะพี่น้องนะครับ แล้วก็เอาน้ำเข้า นะครับ มือวานเนี่ยพี่น้องนะครับ เอาน้ำเข้ามือวานนี่เนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับนี่ นะครับ ข้าวเริ่ม กินปุ๋ยพี่น้องนะครับ นะครับ บางทีการใส่ปุ๋ยเพิ่นก็ว่าเอาน้ำพอแฉะๆนี่แหละพี่น้องนะครับหว่านโลดนะครับ นะครับน้ำพอแฉะๆหว่านโลดนะครับ พี่น้องแล้วก็ นะครับ สัก สามมือยังค่อยสูบน้ำขัง สูงหน่อยพี่น้องนะครับ นะครับทำให้ความทำให้ปุ๋ย นะครับไนโตรเจนนะครับพี่น้องก็คือปุ๋ยยูเรียเนี่ยนะพี่น้องคือ นะครับปุ๋ยยูเรียนั้นเป็นสารสังเคราะห์นะครับพี่น้องหนึ่งก็คือมันต้องมีสีขาวด้วยพี่น้องนะครับ ต้องมีสีขาวนะครับสองบ่มีกลิ่นพี่น้อง แล้วก็สามเมื่อละลายน้ำ ละลายน้ำกันนะพี่น้องนะครับน้ำกันเนี่ย พี เอช เจ็ด เมื่อละลายน้ำ กันเนี่ยวัด พี เอช เบื้องเนี่ยมันก็ต้อง มี พี เอช เจ็ดนะครับพี่น้องนะครับเมื่อเขาถูกน้ำ เขาก็จะแตกตัวให้ให้ไนโตรเจน ในอัตราที่สูงนะพี่น้อง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องนะครับ สี่สิบหกส่วนนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้น ปุ๋ยไนโตรเจนเป็นปุ๋ยที่เคลื่อนที่ได้ นะครับ ดีทั้งในดินและก็ในลำต้นพืชนะพี่น้อง ก็คือ หว่านปุ๊บนะครับพี่น้อง ลงในพื้นดินนะพี่น้องมีความชุ่มชื่นเนี่ยนะเขายีซึมลงดินนะพี่น้องนะครับซึมลงดิน นะครับสามารถที่จะไปทั่วแปลงเฮาว่าได้เฮาหว่านทั่วแปลง นะครับ เป็นปุ๋ยที่ พืชนะครับสามารถที่จะดูด นะครับธาตุไนโตรเจนเข้าทางรากเข้าสู่ลำต้นนะครับได้ได้ดีกันพี่น้องนะครับ นะครับ มันจะมี นะครับปุ๋ยที่ ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ทั้งในดินแล้วก็ใน ลำต้นพืชเช่น ตัวแคลเซียมนะพี่น้องแคลเซียมกับโบรอนเนี่ย แคลเซียมโบรอนซึ่งในในไม้ผลมีความจำเป็นเพราะฉะนั้น พี่น้องที่ฉีดการให้ปุ๋ย ทางใบส่วนมากเวลาเขาเขาเขาไปดูแร่ธาตุนะครับ ปุ๋ยน้ำนะพี่น้องนะครับ หรือฮอร์โมนนะมันมันจะมีผสม แคลเซียมกับโบรอนเป็นหลักได้พี่น้องแคลเซียมกับโบรอนนะครับเพราะว่า นะครับ ทั้งทั้งทั้งสองตัวเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ทั้งในดินและก็ใน ในลำต้นพืชนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะฉีดเสริมนะครับ การให้ ปุ๋ยทางใบ นะครับปุ๋ยทางใบเนี่ย ความหมายก็คือว่าอยู่ในใบพืชนะพี่น้องนะครับ ในใบพืชมันมันจะมีเซลล์อยู่พี่น้องนะครับจะมีเซลล์ระหว่าง ระหว่างระหว่างเซลล์นะพี่น้องมันจะมีเขาเรียกว่าเรติเคิลนะพี่น้องเป็นช่องว่างอยู่เพราะฉะนั้น ฉีดพ่นนะครับปุ๋ยเข้าไปแล้วมันจะมีอาศัยช่องนี้แหละพี่น้องที่ นะครับซึม เข้าเข้าสู่ต้นพืชทางใบนะพี่น้องนะครับ นะครับทางใบเพราะว่า ตัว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 ที่ทำหน้าที่ในการสังเคราะห์แสง นะครับก็คือ นะครับใบพืชนี่แหละพี่น้องนะครับ นะครับ ซึ่งมีสารที่ทำหน้าที่สังเคราะห์แสงก็คือคลอโรฟิลล์พี่น้อง เพราะฉะนั้น เวลาเราทำนาเนี่ยปลูกข้าวพี่น้องเป็นอย่างเราเราถึงต้องเน้น ต้องให้ข้าวเขียวนะพี่น้องนะครับ ในความหมายก็คือเราจะต้องเติมปุ๋ย แร่ธาตุหลักลงใน แปลงนาให้ พอเพียงให้เหมาะสมครับพี่น้องกับความต้องการของพืชนะพี่น้องนะครับ นะครับการของพืชนะครับ อย่างเช่นปุ๋ยไนโตรเจนเนี่ยเป็น นะครับ ก็ถือว่าเป็นธาตุอาหารหลักนะครับไนโตรเจนนะครับนะครับ หลักการให้ไนโตรเจนเนี่ย มันก็ มีหลักการอยู่ที่ว่านะครับให้ ให้หมายถึงว่าอยู่ในรูปของยูเรียได้พี่น้อง ปุ๋ยไนโตรเจนเนี่ยพี่น้องที่เห็นว่า มันจะมีอยู่ในรูปของปุ๋ยยูเรีย กับปุ๋ยที่เป็นลักษณะของ ปุ๋ยแร่ธาตุตัวอื่นก็คือ เช่นยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยพี่น้องนะครับ ตัวที่เป็น อ่า เป็นสารเป็นซื่อก็จะเป็นพวก แคลเซียมนี่พี่น้องมีส่วนผสม นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ ยูเรียที่ถูกต้องก็คือให้ปริมาณ น้อยๆนะพี่น้อง เช่นให้ สิบห้า กิโลกรัม ต่อไร่ในช่วงนาปังเสียพี่น้องนะครับ ให้ห่างกัน สักนะครับ สิบถึงสิบห้า วัน นะครับ นะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ในช่วงช่วงนาปังมันขึ้นอยู่กับดินในพี่น้องอยู่อยู่กับแปลงนาอีกนะครับ นะครับ แปลงนา บางแปลงเขาเรียกว่า เปลืองเปลืองปุ๋ยพี่น้องนะครับ เปลืองปุ๋ย นะครับ อาจจะมีปัญหามาเกิดจากสภาพดินนะพี่น้องนะครับ สภาพดินขาดอินทรีย์วัตถุนะพี่น้องหรือ นะครับ ดินเป็นกรดนะพี่น้องเฮาใส่ปุ๋ย อัตราที่เขาใส่กันเนี่ยสิบห้ากิโลกรัม ต่อไร่แต่ปุ๋ยก็บ่เขียวข้าวก็บ่เขียวพี่น้องก็เลยต้องเติมไปยี่สิบ นะครับยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่ จังค่อยข้าวจังค่อยที่เขียวเสียพี่น้องนะครับ แต่นาข้างกันเสียพี่น้องเขาเขาเขาเนี่ยใส่ไปแค่ นะครับ สอบหนึ่งห้าสิบกิโลเนี่ย เขาใส่ สามถึงสี่ไร่เสียพี่น้อง แต่ว่านาอีกแปลงหนึ่งต้องต้องใส่สอบหนึ่ง ต้องใส่ได้สองไร่เสียพี่น้องนะครับ นั่นแหละนะครับก็คือ นะครับ สภาพแปลงนาสภาพดินแต่ละแปลงบ่คือกันพี่น้องนะครับ แต่หลักๆก็คือ เกิดจากนี่แหละพี่น้องความสมบูรณ์ของแปลงนานะครับ ความสมบูรณ์ของของดินเนี่ยพี่น้องนะครับ อินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินเนี่ยพี่น้อง ส่วนมากกับพี่น้องเฮาบ่ค่อย บ่ค่อยนำดินไปวัด นะครับ ไปวัดคุณภาพดินนะพี่น้องเขาจะมีนะครับ พี่น้องอยากจะวัดคุณภาพดินก็ต้องไปติดต่อนะครับ เกษตรอำเภอนะพี่น้องนะครับ หรือสำนักงานนะครับสำนักงานเกษตรพี่น้องหรือนะครับ ศูนย์วิจัยดินนะพี่น้องนะครับ ลองถามข้อมูลเบิ้งจากเกษตรอำเภอเบิ้งว่าหมองใดเขาตรวจวัดคุณภาพดินนะพี่น้องเขาก็จะได้รู้ว่าเออนาเฮานี่นะครับ มันมันเป็นดินแบบใดพี่น้องเพิ่นจะได้แนะนำถูกว่านะครับ ควรจะปรับปรุงดินจังไดพี่น้อง เช่นนะครับ ถ้าเกิดว่านะครับสภาพแปลงนาเฮาขาดอินทรีย์วัตถุเสียพี่น้องมีความเป็นกรดเสียอาจจะต้องเติมนะครับ เติมปูนนะครับ กลุ่มวัสดุปูนลงไปนะครับ ก็ยังปูนดิบ ปูนดิบแล้วพี่น้องนะครับ ปูนปูนดิบนะครับ ปูนมานโดโลไมต์เสียพี่น้องนะครับนะครับ เป็นเป็นปูนดิบก็คือผ่านกระบวนการบดนะครับบดให้ให้เป็นฝุ่นเป็นฝุ่นผงนะครับ พี่น้องนะครับ หรือปูนอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าปูนขาว ปูนขาวก็คือกระน้ำไอ้กระน้ำปูนที่มีแคลเซียมแมกนีเซียมไปผ่านความร้อนเผานะพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้เขาเวลาเขานำมาโรยหว่านนะครับ ในแปลงเนี่ยมันก็จะแตกตัวให้แร่ธาตุที่สูงกว่านะครับ พี่น้องนะครับนะครับ แต่ว่าเติมพวกปูนม้านนี่มันก็จะคล้ายๆว่านะครับ จะเพิ่มปรับ พี เอช ดินนี่พี่น้องคัน พี เอช ดินเฮาต่ำเนี่ยพี่น้องอยู่ประมาณหกเสียพี่น้องมันก็จะเปลืองปุ๋ยนะครับ ต้องปรับ พี เอช ดินก่อนแล้วก็สองก็คือเติมอินทรีย์วัตถุลงในแปลงนา เช่นไถไถกบต่อสังเสียพี่น้อง หรือจะปลูกไอ้นะครับ กลุ่มพืชตระกูลถั่วพี่น้องนะครับ ถั่วเหลืองนะครับ ถั่วเขียวหรือปอเทืองแต่พี่น้องแล้วก็ไถกบตอนที่เขาเขากำลังไอออกดอกใส่พี่น้องนะครับ เป็นช่วงที่เขาจะเก็บสะสมนะครับ ไนโตรเจนที่ที่ที่รากของเขาที่ที่ปมนะครับ ที่รากของเขาได้ดีที่สุดนะครับ พี่น้องนะครับ ดีที่สุดนะครับ พี่น้องก็ลองนะครับ ศึกษาหาข้อมูลดูครับพี่น้องนี่ครับนี่นะครับ การทำนาก็เป็นนะครับ ต้องศึกษาเลยพี่น้องนะครับ ถ้าเกิดเราบ่ศึกษาเฮาก็บ่รู้นะครับ พี่น้องหรือจะเฮ็ดตามเขา แบบพี่น้องเกษตรกรเฮาเฮ็ดนี่ด้วยความเคยชินนะพี่น้อง เขาต้องใส่เขาเคยเฮ็ดแบบนี้ เขาก็เฮ็ดแบบนี้นะพี่น้องนะครับ แบบแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราศึกษานะครับ เราเฮาเองก็จะมีความรู้พี่น้องเพราะจะได้แนะนำลูกหลานเฮาต่อไปได้ในอนาคตได้พี่น้องนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีการเกษตรมันก็เจริญก้าวหน้าพัฒนาได้พี่น้องนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมก็ใส่ปุ๋ยรอบนี้รอบที่สองแล้วก็นะครับ รอใส่ปุ๋ยรับรวงรอบที่สามก็จบแล้วพี่น้องนะครับกับเรื่องน้ำมันสำคัญพี่น้องนี่นะครับนะครับเก้าสิบวันนี่ตามสูตรแล้วนี่นะครับ ข้าวก็จะเริ่ม ตั้งท้องที่เริ่มที่ออกรวงนะพี่น้องนะครับเนี่ยช่วงนั้นเป็นช่วงที่สำคัญมาก น้ำเนี่ยขาดไม่ได้เลยพี่น้องนะครับ ช่วงนั้นนะครับน้ำน้ำขาดไม่ได้เลยนะครับ นะครับ ปกติ นะครับ บางคนเพิ่นก็สิฉีดฮอร์โมนนะครับ เสริมน้ำนะพี่น้องนะว่าแต่ว่าผมเนี่ยผมจะให้นะครับ ปุ๋ย ให้ปุ๋ยทางรากหว่านลงในแปลงนาปุ๋ยเม็ดนี่แหละพี่น้องนะครับ ให้พอเพียงแล้วก็น้ำก็พอเพียง นะครับผลผลิตก็น่าจะออกมามาดีครับพี่น้องนะครับ นะครับเนี่ยมาตรวจดูแปลงนาพี่น้องนะครับ นะครับ นี่ให้เพิ่นมาหว่านปุ๋ย นะครับ แปลงสิบไร่นะพี่น้องข้าวเหนียวสันปะตองหนึ่งครับพี่น้อง ข้าวเหนียวสันปะตองหนึ่งวันสี่สอบพี่น้องสองร้อยกิโล ก็คือตกยี่สิบกิโลกรัมต่อไร่เลยพี่น้องครับนี่นะครับ นะครับ ส่วนแปลงซ้ายมือนี่หว่านไปแล้วพี่น้องนะครับ หว่านไปแล้วก็ตกอยู่ประมาณยี่สิบกิโลกรัมต่อไร่กันนะพี่น้องนะครับนะครับ นะครับ ปุ๋ยยูเรียก็ ได้ยินข่าวว่าปุ๋ยขึ้นนะพี่น้องนะครับ ราคาขายปลีก ถามน้ำร้านค้าก็อยู่ประมาณตอนนี้แปดร้อยเก้าสิบบาทครับพี่น้องนะครับแปดร้อยเก้าสิบบาทยี่ห้อที่ผมใส่นะครับ พี่น้อง นะครับ ก็ พี่น้องใช้ปุ๋ยยี่ห้อใด นะครับก็ลองเบิ่งได้พี่น้องเด้อขอบคุณที่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์คุณครับ